วันโอนเงินพิเศษบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายน 2567 จะมีการโอนเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ คนละ 100 ถึง 300 บาทตามเกณฑ์อายุนะครับ เงินโอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้สูงอายุโอนตรงเข้าเลยนะครับ หลักเกณฑ์คือเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินพิเศษนี้ก็จะโอนให้วันที่ 11 12 และ 13 กันยายน 2567 นี้นะครับ โดยถ้าเกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2495 ได้รับเงินวันที่ 11 กันยายน ถ้าเกิดระหว่าง 1 มกราคม 2495 ถึง 31 ธันวาคม 2501 ได้รับเงิน 12 กันยายน และถ้าเกิดระหว่าง 1 มกราคม 2502 ถึง 31 สิงหาคม 2507 ได้รับเงิน 13 กันยายนนะครับ เงินโอนเข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หรือมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดที่ท่านระบุชื่อไว้ก็ได้นะครับ เงินโอน 11 12 13 กันยายน 2567 นี้เรียงตามวันเดือนปีเกิดที่ผมแจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้สำหรับเงินที่จะได้รับแต่ละคนนะครับ ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อน 1 กรกฎาคม 2507 จะได้รับคนละ 300 บาท ถ้าเกิดระหว่าง 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2507 ได้รับคนละ 200 บาท และถ้าเกิดระหว่าง 1 ถึง 31 สิงหาคม 2507 ได้รับคนละ 100 บาทนะครับ เป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีธนาคารตรงเลยนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยหรือต้องการตรวจสอบสิทธิ์ของท่าน สามารถนำบัตรประชาชนไปตรวจสอบได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ หรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 02 109 2345 นะครับ เงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอนเข้าบัญชีธนาคาร 11 12 13 กันยายน 2567 นี้ครับ